สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Cobblemon กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการหา swampland กันต่อนะครับผมนะ จากใน อี พี ก่อนที่เรามาเจอ Flower Forest ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ Sunflower นะครับผมนะ คือแบบใหญ่มากๆเลย อย่าดูดิตรงนี้หนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้อีกสองเลยนะทุกคนเนี่ย โอ้โห คือแบบมันใหญ่มากอ่ะ เออ แล้วก็ตรงนี้มี Flower Forest ซึ่ง Flower Forest ผมได้ไปดูมาแล้วนะครับผมว่ามันมีอะไรเกิดนะครับผม แน่นอนครับ มันคือ Cosmog นั่นเองนะครับผมนะ เออ มันคือ Cosmog ด้วยที่มันจะเกิดที่ Flower Forest นะครับผม และที่นี่ก็จะมี Rayquaza อะไรพวกนี้เกิดนะ เออ ตรง ตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับผม สำหรับไอ้ Sunflower นะครับผมนะ เออ เดี๋ยวเราขอแบบแวะเข้าไปชมหน่อยละกัน อุ๊ย เผื่อเราจะได้เจอ Cosmog อะไรงี้นะสักตัวหนึ่งนะ เออ เผื่อแบบจะได้เจอได้พบนะ ลอง ลองแบบว่าย่างกายเข้าไปหน่อย อ่า นี่เลย Flower Forest ครับผม แล้วก็จะมีผึ้งเต็มไปหมดเลย โอ้โห ไอ้ผึ้งพวกนี้ทำอะไรกับเราได้บ้างเนี่ยฮะ มีประโยชน์อะไรกับเราบ้างวะ ไม่ ไม่น่ามี เอ้ย โอ้ มาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ อ๋อ <laughs> มาแล้วนั่นก็คือนกฟ้านั่นเอง <laughs> โอ้โถเอ้ย นึกว่าจะเป็นอะไรดีๆ แม่ที่ไหนได้เป็นนกฟ้า โอ้ ไม่ได้ต้องการมันเลย อย่าบอกว่าวันนี้ก็คือนกฟ้าเหมือนกัน <laughs> ใช่จริงด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีแต่นกฟ้าเต็มไปหมดเลย คือทุกไบโอมไม่มีแต่นกฟ้าเต็มไปหมดเลยครับ ทุกคนครับ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย หรือว่าเราควรที่จะเอาไอ้นกฟ้ามันออกไปดีวะ เออ ผมรู้สึกแบบมันเยอะเกินไปแล้วนะ มันแบบเหมือนมันแย่งกับตัวอื่น เวลาเราจะจับตัวอะไรมันก็แย่งเกิดมาเลยไอ้นกฟ้าพวกนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปทางนี้ดูแล้วกันนะ เผื่อเราจะได้เจอกับอะไร เอ๊ะ ถ้าเรา เออว่ะ เราไม่เคยตรงไปทางนี้เลยแบบยาวๆเลยเนี่ย เออ จะว่าไปเราไม่เคยตรงเลยนะทุกคนครับ เดี๋ยวเรา เอ่อ ต้องพายเรือเพราะว่ามันรู้สึกว่าจะเป็นน้ำนะ เออ แล้วเดี๋ยวเราขอเซฟตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าป่าดอกไม้ อ่า ป่าดอกไม้สีเหลืองไป เออ เพราะว่ามันติดอยู่กับ Sunflower ตรงนี้นะผมนะ เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยกับการที่เราจะมาหาตัวหายากนะครับผม และรู้สึกว่า Flower Forest เนี่ยจะมี Xerneas เกิดด้วยนะ อืม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี Xerneas เกิดด้วยใช่ปะเออ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะใช่นะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยมาหากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ ตอนนี้เราขอหาไบโอมให้มันครบก่อน เออ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เคยเจอ swampland เลยนะครับผมนะ เออ คือแบบ swampland มันหายากมากๆเลยนะครับผม ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะต้องเดินทาง กี่วันถึงจะเจอ swampland เนี่ยเออผมว่าผมจะต้องลองหาดูสักหน่อยว่าว่าแบบ swampland นี่มันอยู่ตรงไหนแล้วอยู่จุดไหนอะทุกคนครับนั่นแหละครับโอเคครับเดี๋ยวเราขอเดินทางกันก่อนเลยละกันนะครับผมโดยการใช้เรือนะฮะเพราะว่าโปเกมอนมันขี่ไม่ได้เราก็ต้องใช้เรือนะอืมเฮ้ยทุกคนครับเดี๋ยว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 เฮ้ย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  shiny หรอเฮ้ยเดี๋ยวไหนไหนไหนนี่ไงโอ้เลเวลสิบแปดเหรอโอเค อ้าวเฮ้ยความฝันของผม ไอ้เชี่ยความฝันผม ความฝันที่ผมจะได้คอยคิง shiny ว่ะ เอาล่ะได้เวลาแล้วคอยคิงน้อยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่จับดิเออโอ้ยตกใจหมดเออไหนวะ ไหนอะคอยคิง shiny เราอ๋อนี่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 โอ้อืมจับเข้ามาเลยครับคอยคิง shiny ที่เราตามหามาอย่างเนิ่นนานเป็นยังไงติดไหม ติดปะโอ้ติดแล้วโอ้ <laughs> เฮ้ยในที่สุดผมก็ได้คอยคิง shiny ว่ะทุกคนครับโอ้โห นี่คือตรงนี้เป็น deep นะครับผมนะ Deep Coast Ocean นะครับผมซึ่งมันก็จะมีอะไรวะน่ะฮะ อ๋อไอไอเอ่อเอ่อมันมันชื่อ Tentacle เออโอ้นี่ไง Deep Ocean ครับผมตรงนี้มี Deep Ocean นะครับผมนะนี่เลยอ่านี่แหละครับนะคือเราว่ายพายเรือมาแล้วเราก็ได้เจอโอ้โหไอเป็นปลานำโชคแล้วว่ะทุกคนครับบอกเลยว่าผมจะเอาคอยคิงตัวนี้มาเล่นนะครับผมนะเออไม่ว่ายังไงผมก็จะไม่เอาออกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวโปรดตัวรักของผมเลยและตอนนี้ก็เข้าสู่กลางคืนที่สี่สิบเก้าแล้วนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าก็ใกล้จะเช้าแล้ว หรือเปล่าใช่ครับใกล้จะเช้าแล้วตอนนี้ก็เลยไอ้นี่แล้วโอ้โหเดี๋ยวผมขอเอาคอยคิง shiny ของเรานี่มาเป็นแบบว่าเออเครื่องรางสักหน่อยแล้วกันนะอืมเราอยากจะเอาเครื่องรางของเราเอ้าไปไหนวะเฮ้ย เอ้าอยู่ไหนอะเอ๊ะ เอ้า คอยคิงอ๋อนี่ไงโอ้โหนอนเกยตื้นอยู่โอ้นิสัยโมเดสด้วยโอ้โห นิสัยดีด้วยเนี่ยเออทำไปเล่นไปเดี๋ยวเราเอากบออกมาเลยดีกว่านะครับผมนะเอา อี เอ็กซ์ พี Share ของแกมาให้เราเดี๋ยวนี้เลย นี่ตัวเมนเรามาแล้วไอ้น้อง <laughs> ตัวเมนเราหืมอ่ะโอเคมานี่อ่าคอยคิงใส่ไปเอ้ย เรียบร้อยตัวเมนเราอ่ะเฮ้ยโอ้โหในที่สุดเราก็ได้มาแล้วความฝันหนึ่งของเราเรียบร้อยครับความฝันของเราเสร็จสิ้นไปหนึ่งแล้วโอ้ตัวนู้นมีทองครับผมทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปขุดทองกันสักหน่อยแล้วทำไมปลาดาวมันมาอยู่บนบกได้วะเนี่ยหรือว่าข้างๆมันเป็นทะเลมันก็เลยเกิดได้วะอืมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคครับแล้วก็ที่ผมไปดูมานะครับผมนะไอ้พวกทาปูเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดที่ jungle นะครับผมแล้วก็ที่ forest ด้วยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันจะเกิดยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆมันมีโอกาสเกิดบริเวณแถวนั้นนะครับผมโอเคนี่ไงเปิดกล่องดูซิไฟไม่เอาเอานี่เอานี่อันนี้อันนี้แล้วก็นี่พอเฮ้ยที่ขุดอะไรอ่ะโอ้ silk touch โอเคช่างมันเอ่อทองเราจะเอาทอง เอาทองอ้อโอเคเรามีน้ำอยู่งั้นเราก็ลาดเลยแล้วกัน อ่า ทีนี้ล่ะเราก็จะขึ้นไปเอาทองเราได้ละอืมมาแล้วโอเคขุดมา เรียบร้อยหมดหรือยังหมดแล้วแหละโอเคครับหมดแล้วโอเคเราเดินทางกันต่อได้ครับผมตอนนี้โอ้ดูเหมือนว่าเราจะมาเจอป่าดอกไม้อีกแล้วนะเนี่ยเออแล้วก็ข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็น sunflower ด้วยนะเออแถวนี้มีป่าดอกไม้เยอะมากเลยแฮะทุกคนครับเนี่ยดูดิ ตรงนี้ก็เป็น flower forest แล้วตรงนี้ก็เป็น sunflower นะครับผมนะซึ่งโอ้โหคือเราเดินผ่านมาก็เยอะเหมือนกันนะที่แบบว่าเป็นป่าดอกไม้เนี่ยนะเออแม่แถวนี้มีป่าดอกไม้เยอะมากแล้วตรงนี้เป็น sunflower ใหญ่อีกปะเนี่ยใช่ไหมโอ้โหจริงด้วยครับใหญ่เบอร์เริ่มเลยโอ้โห โอ้ my god ตรงนี้ก็ใหญ่มากๆเลยครับผมโอ้โหเรารู้สึกแบบเสียดายมากเลยที่ไปสร้างบ้านตรงนู้นนะเอ๊ะอะไรอะจุดตรงนั้นมันคืออะไร เฮ้ยไหนขอไปดูก่อนอ๋อแลนโอเคตกใจหมดเลยนะว่าจะเป็นเลโคซ่าหรือเป็นมิวหรืออะไรอย่างนี้แม่ ตกใจหมดเพราะว่ามันจะเกิดตอนเช้านะครับผมนะคือถ้าเห็นจุดอะไรแปลกๆเนี่ยเราควรที่จะเดินตรงดิ่งเข้าไปดูก่อนเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเลโคซ่าเกิดละหนึ่งมิวเกาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งมิวทูมั้งเออไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนครับก็จะมีประมาณนี้แหละไอ้พวกเลโคซ่าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดตอนเช้าเช้าเลยโอ้นั่นมันฮิบันนี่เออเราเคยจับมันไปแล้วเนาะเออก็ช่างมันไปแล้วกันโอ้โห อุ้ยนี่มันป่าโอ้โหทานตะวันที่แบบอยู่บนภูเขาด้วยอะทุกคนครับโอ้ ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วดูสิอุ้ยรู้สึกว่าจะเป็นภูเขาเนี่ยเนี่ย Wild Web Hill คืออะไรอะฮะ biome อะไรนี่ หืม มันคือ biome อะไรอะผมไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะว่ามันคือ biome อะไรเนี่ยเออทำไมมันมีภูเขาอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะอืมโอ้โอเคครับเราเจอของดีปุ๊บได้เม็ดเดียวโธ่ เม็ดเดียว โอ้โหเหลือจะเชื่อได้แค่เม็ดเดียวเอง โอเคแล้วเราก็เจอนกนกฟ้าอีกแล้ว <laughs> นกฟ้านี่เกิดบ่อยๆเนาะอืมเกิดบ่อยเกินแล้วมีลาม้าอยู่ทางนู้นครับอันนี้อันตรายมากๆเลยเพราะว่าข้างล่างนี่มีลาวาด้วยเอ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าจะตกลงไปแล้ว แหมมาแต่บอกน้องๆว่าแบบเอ้ยมีลาวาตรงนี้แหมตกใจหมดเลยนะว่าจะตกไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนี่มัน swampland นี่หว่าอ้าวเจอ swampland แล้วอ่ะทุกคนครับอือ โอ้เราเดินมาตั้งนานโอ้โหเจอแล้ววันที่ห้าสิบโอ้โหครับวันนี้ก็วันที่ห้าสิบแล้วครับผมนะก็ครึ่งทางของเราแล้วสำหรับหนึ่งร้อยวันนะครับผมนะเออนี่ก็ครึ่งทางแล้วนะเนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเราขอสำรวจกันหน่อยดีกว่าว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้าง แมงมุม แมงมุมน้ำอ่ะฮะแมงมุมน้ำและข้างหน้านั่นคือตัวอะไรเออรู้สึกว่าจะมีกบด้วยมั้งเออมีกบด้วยไอ้กบไอ้กบที่มันเป็นอีกร่างนึงอ่ะเออนะครับผมนะกบ sniper แล้วกันเออเราเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะเออมันคือกบ sniper ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะโอ้ swampland ตรงนี้ใหญ่ไหมเนี่ยอืมขอแวะดูสักนิดนึงนะอุ้ยก็ใหญ่อยู่นะเออก็ใหญ่อยู่ ก็ก็พอได้เอใช่ไหมแถวนี้ เอ่อตรงนั้นตัวอะไรอ่ะอ๋อแมงมุมน้ำครับโอ้แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงนู้นด้วยฝั่งนู้นฝั่งนู้นสามารถไปเยือนได้แน่นอนครับตรงนี้ก็จะมีเอ่อนากานาเดลเกิดนะครับผมนะซึ่งเป็น Ultra Beast นะครับผมแต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเกิดให้เราหรือเปล่านะครับผมนะแล้วก็จะมีอะไรอีกว่าผมจำไม่ค่อยได้นะว่ามันมีตัวอะไรบ้างอะแถวเนี้ยอุ้ยมีกบอยู่ทางนู้นด้วยครับทุกคนครับเดี๋ยวเรา ขอไปแวะทักทายกบสักหน่อยดีกว่ามันคงไม่ทำร้ายเราใช่ไหมอุ้ยเฮ้ยโหกระโดดโคตรสูงเลยไอ้กบพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างอะทุกคนครับเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆมีลูดิโคโลตรงนู้นแต่เป็นร่างสองนะเออโหแถวนี้คือแบบมีตัวอะไรให้เราจับเต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับเออเป็นตัวที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนหมดเลยนะเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคนครับเดี๋ยวใน อี พี หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจกันต่อแล้วกันนะผมนะโอเคครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมเอ๊ะอะไรอ่ะฮะ ตัวอะไรนี่ ทาทัตสุกิริตัวอะไรอ่ะ <laughs> มันคือปลาอะไรครับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันคือปลาอะไรไม่รู้เออไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แน่ก็ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยละกันนะครับผมนะโอ้มีเออเสียงอะไรอีกอะ อะไรอีกวะเอ๊ะ อะไรนี่ อ๋อบีเวอร์ <laughs> โอเคครับโอเคไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะผมตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าสิบแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาอย่างเนิ่นนานเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบเลยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมโอเค ไว้เจอกันใน อี พี หน้าโอ้โหเลเวลสี่สิบเก้าเนี่ยว้าวเลเวลสี่สิบเก้าเนี่ยเกรดอสตัวนี้ ต้องตีหน่อยแล้วเป้า เออ ทีเดียวพอ เป็นไง level up เลยปะอุ้ยกอยคิงของเรา level up เลย โอ้โห อันนี้ไง ทัตสึกินิ เอ๊ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ น่ารักจัง เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรากลายร่างให้กระดอสีแดงว่ะ โอ้ เอาว่ะ อุ้ย โคตรหล่อ ไม่ใช่สีปกติ แต่เป็น shiny สีแดง แม่สุดยอดไปเลยครับ โอเค ไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ